ครับ โรงเรียน บ้านปาโยกประชาสงเคราะห์ ข้อควรจำเกี่ยวกับยาเสพติด ยาเสพติด ผิดกฎหมาย มีพิษร้าย เป็นอันตราย ต่อสุขภาพร่างกาย และสมอง เราขอปฏิญาณตนว่า จัดเซโนดัก เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยเด็ดขาด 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 ชัยโย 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 บายบาย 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 ไม่เอายาเสพติดด้วยเลยครับ เยี่ยมมากครับ อัน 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 อันเหล่ายาเสพติด ผิดกฎหมาย ใครกล้ำกลาย ต้องมลาย กลายเป็นผี จะขี้เหร่ ผอมแห้ง ซูบซีด เป็นบ้าในทันที จะเหมือนผี เหมือนเปรตที่เดินดิน อยากทำดี เป็นคนดี ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ลำบากเลยสักนิด แค่คิดได้ ว่า ยาบ้า ยาเสพติด ทุกชนิด ล้วนแต่อันตราย ยาเสพติด ทุกชนิด ล้วนทำลายร่างกาย ไม่ยุ่งได้ จะเป็น แล้วทำอุ้งมือให้มันเหมือนกับตอนที่เราลงน้ำแบบนี้ มันอยู่ลักษณะนี้ มือแบบนี้นะ แล้วให้มือท่านี้ แล้วกางนิ้วโป้งออกปุ๊บแบบนี้ แล้วนำลงเข้ามาหากันช้าๆ ก่อน แล้วก็ทำแบบนี้ ไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดนะ เตรียมตัวมือ เตรียม ไม่ดัง เอาใหม่ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ นักเรียน โรงเรียนบ้านตาหยก เตรียมตัวมือ เตรียม ยังไม่ได้ เอาไป ครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ต้องไปดังกว่านี้ ดังๆ อีกที 150 ทีได้ไหม ไม่ได้เลย โอเค ก็เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับ ซึ่งวันนี้มีการตรวจปัสสาวะหาผู้เสพยาเสพติดในหมู่บ้านของเรานะครับ แล้วจะนำพวกนี้ไปรักษา ส่วนผู้ค้าก็มีรายชื่อแล้ว ก็จะส่งให้ชุดจับกุมมาจับกุมตัวไป แต่ด้วยความรักและห่วงใยวันนี้ทางตำรวจสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิเรา โดยท่านพันตำรวจเอกประวิตร โทหา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิ มอบให้ผมครูตำรวจแดสองท่าน นั่นก็คือครูบูมนะครับเรียกสั้นๆเรียกครูบูมนะครับ เอาเสียงตบมือดังๆให้ครูบูมด้วยอยู่ข้างหลัง เป็นครูตำรวจนะครับเป็นครูตำรวจแดนะครับ แล้วก็เอาแบบสั้นๆเลยเราจะจำง่ายๆว่าครูตำรวจหมอลำผลิต ครูตำรวจหมอลำผลิตนะครับ ก็วันนี้จะมาพบปะกับพวกเรา ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เอามาสิ <laughs> อ่ะมาตามครับ ข้อควรจำเกี่ยวกับยาเสพติด ยาเสพติด ผิดกฎหมาย มีพิษร้าย เป็นอันตราย ต่อสุขภาพร่างกาย และสมอง เราขอปฏิญาณตนว่า จะเสโนตะ จะเสโนตะ เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยเด็ดขาด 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 เท้าชิดขมิบก้น หน้าตรงคอกระดอตรงตูด วิธีการฝึกแถวเขาบอกอย่างนั้นนะครับอ่ะเสร็จเดี๋ยวพวกเราเรียนโรงเรียนบ้านตาหยวก ข้อควรจำเกี่ยวกับยาเสพติด ยาเสพติด ผิดกฎหมาย มีพิษร้าย เป็นอันตราย ต่อสุขภาพร่างกาย และสมอง เราขอปฏิญาณตนว่า เดี๋ยวนะครับ พอสิ้นสุดคำว่าเราทำแบบนี้ลูก ทำแบบนี้ปึ๊บ เอามือขึ้นมาไขว้กัน ยกขึ้นสูงๆ ให้อยู่แบบยืนระหว่างประมาณคาง ให้เห็นหน้าตัวเองประมาณนี้ เอาทุกคนทำตามครับ เราขอปฏิญาณตนว่า ทำทุกคนนะลูก ภาพออกมาจะได้สวยๆ จัดเซโนดัก เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยเด็ดขาด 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 ชัยโย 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 บายบาย ไม่เอายาเสพติด Stop your mouth ครับ โรงเรียนบ้านป่าหยวกประชาสงเคราะห์ ข้อควรจำเกี่ยวกับยาเสพติด ยาเสพติดผิดกฎหมาย มีพิษร้าย เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและสมอง เราขอปฏิญาณตนว่า จัดเซโนดัก เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาด โดยเด็ดขาด โดยเด็ดขาด ชัยโย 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 บายบาย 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 ไม่เอายาเสพติดโดยเด็ดขาด เยี่ยมมากครับ